สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel วันนี้จ๊ะเอ๋นะครับจะพาทุกท่านมาดูรวยล้นฟ้านะครับเป็นไม้มงคลนะครับปลูกไว้ประดับสวยงามนะครับไม้ฟอกอากาศนะครับต้นนี้จ๊ะเอ๋ได้มาจากพี่สาวใจดีนะครับพี่เล็กนะครับ พี่เล็กเนี่ยเป็นคนใจดีมากแล้วก็รักต้นไม้นะครับแล้วก็ มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันกับผมก็คือผมก็เป็นคนรักต้นไม้เหมือนกันครับท่านผู้ชม แล้วพี่เล็กให้มาเป็นของขวัญปีใหม่นะแล้วพี่เล็กก็ทำช่อง YouTube ด้วยนะครับชื่อช่องป้าเล็ก Channel นะครับเพื่อนๆก็ไปรับชมป้าเล็กได้นะครับป้าเล็กเป็นคนน่ารักนะครับ เนี่ยจิตใจดีนะครับรักต้นไม้แล้วก็ ให้ของขวัญปีใหม่มานะครับก็ขอให้ป้าเล็กมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ รวยนะครับรวยล้นฟ้านะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับท่านผู้ชม รวยล้นฟ้านะครับมีลักษณะใบสีเขียวแล้วก็จะมีลวดลายนะครับ เป็นด่างๆนะครับ สังเกตตรงปลายยอดนะครับ จะคล้ายๆรวยไม่เลิกนะครับลักษณะลายด่างๆเหมือน รวยไม่เลิกครับท่านผู้ชม ปลูกไว้ฟอกอากาศนะครับแล้วก็ความเชื่อคือเป็นไม้มงคลนะครับ ปลูกแล้วจะทำให้มีทรัพย์มีโชคมีลาภนะครับมีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับ แต่เราปลูกแล้วเราก็ต้องทำมาหากินด้วยนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าปลูกแล้วรอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับเราก็จะไม่ได้ทรัพย์นะถ้าอย่างนั้นนะครับผมถ้าไม่ได้มีโชคลาภแบบเฮงจริงๆนะครับถูกรางวัลที่1นะครับเราต้องทำมาหากินด้วยนะครับแต่ว่าเราปลูกไว้เป็นไม้มงคลนะครับบางคนก็บอกว่าเวลาเขาออกช่อออกดอกจะทำให้รวยนะครับ มีโชคมีลาภในช่วงนั้นนะครับก็เป็นเหมือนนิมิตหมายที่ดีนั่นเองนะครับปลูกไว้ฟอกอากาศเป็นไม้ประดับสวยงามนะครับดูลวดลายนะครับ สวยมากๆนะครับ การขยายพันธุ์นะครับก็น่าจะต้องเป็นการขยายพันธุ์ มีหน่อนะครับมีหน่อครับข้างล่างนะครับเป็น เหมือนไม้หัวนะครับ เหมือนตระกูลบอนหรือเปล่าท่านผู้ชมผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขา อยู่ในตระกูลบอนหรือเปล่าชอบน้ำเหมือนบอนหรือเปล่านะครับแต่ว่ามีหัวมีหน่อนะครับคล้ายๆบอนนะครับท่านผู้ชม ครับดูใกล้ๆนะครับ ครับสวยงามนะครับโคนต้นนะครับมีหน่อนะครับ ออกมาเหมือนบอนแหละครับผมว่านะหรือท่านผู้ชม มีความรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่ารวยล้นฟ้าอยู่ในตระกูลบอนไหมนะครับ หรือว่าอยู่ในตระกูลไม้หัวนะครับผม หรือว่าบอนสีนะครับ อันนี้เจ๊เอ๋อยากรู้มากเลยนะครับ แต่ถ้าป้าเล็กเข้ามาชมป้าเล็กก็น่าจะให้ความรู้นะครับ เรื่องการขยายพันธุ์ได้ดีนะครับ ก็ เดี๋ยวเจ๊เอ๋จะมาขยายพันธุ์ให้ดูในคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็เอามาให้ชมว่าเป็น ของฝากปีใหม่นะครับ ก็ขอให้ป้าเล็กนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมีความสุขนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ รวยล้นฟ้านะครับ เหมือนไม้มงคลที่เป็นนิมิตหมายที่ดีที่มาให้เจ๊เอ๋ครอบครองนะครับ จากป้าเล็กนะครับ ต้องขอบคุณป้าเล็กมากๆเลยละครับผมป้าเล็กใจดีมากๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ อยากได้ พันธุ์นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาทักทายที่ Facebook นะครับ สุรชัยมนวังนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายพันธุ์นะครับขยายพันธุ์ถ้ามีมากๆก็ผมก็จะ ทำขายนะครับ ในราคาที่ย่อมเยาต้องปรึกษาป้าเล็กว่ายังไง แต่ว่าสำหรับ FC ของเจ๊เอ๋เนี่ยเดี๋ยวเจ๊เอ๋จะให้ฟรีนะครับ ให้ฟรีถ้าเกิดมันมีหน่อมีอะไรนะครับ จะแบ่งปันไปนะครับ คนละต้นละต้นละหน่อเนาะผมว่าผมเนี่ยเป็นคนที่รักต้นไม้แล้วก็ชอบขยายพันธุ์นะครับ เนี่ยเวลาว่างๆมันจะมีความสุขครับท่านผู้ชมในการ ได้รดน้ำดูการเจริญเติบโตนะครับ ของต้นไม้เนี่ยผมชอบมากๆเลย โดยที่บ้านนะครับก็จะรักต้นไม้นะครับ ชอบปลูกนะครับ ขยายพันธุ์ มีหลากหลายนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ เพราะว่าเป็นคนรักต้นไม้นะครับ ทั้งผมแล้วก็พี่ที่บ้านนะครับ พี่สาวพี่เขยเนี่ยเป็นคนรักต้นไม้นะครับ ผมก็ปลูกไว้หลายอย่างเลยนะครับ นกน้อยนี้ก็สวยงามนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ เวลามีดอกนะครับ ก็จะมีโชคว่าอย่างนั้นนะครับ นี่แสดงว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ได้มาเหมือนกัน แล้วก็ได้ รวยล้นฟ้ามานะครับ ก็เป็นนิมิตหมายเป็นมงคลที่ดีนะครับ พร้อมกับที่ปลูกนกน้อยไว้ที่บ้านก็ออกดอกนะครับ ก็หวังว่าปีนี้เป็นปีเสือด้วยเจ๊เอ๋เกิดปีเสือนะ ก็เห็นก็บอกว่าปีนี้จะเป็นปีเฮงเลยละของปีเสือ ก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ได้แต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับ ครับ ไม้ด่างนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับผมก็ปลูกนะครับ เอาไว้ดูเล่นนะครับ มากมายนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่รักต้นไม้นะครับผม มีเท้าพันอันนี้ครับ นี่เป็นเท้าพันตานะครับ ผมก็มีหน่อแล้วนะเบบีเบบีนะครับ1หน่อแล้วก็2หน่อนี่นะครับ เป็นเท้าพันตาครับ มีจอมทัพด้วยครับท่านผู้ชม ครับ ก็เป็นคนที่รักนะครับ ต้นไม้ ต้นบอนสีก็เป็นหนึ่งในนั้นที่กำลัง นิยมกันนะครับในช่วงนี้นะครับ กวักมรกตนะครับ ก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับนี่ได้กิ่งมาจากบ้านเพื่อนของแม่นะครับเอามากิ่งเดียวกำลังเจริญเติบโตนะครับ พอดีดินเขามี น่าจะเป็นใบบัวบกหรือเปล่าเนี่ยพอดีผมเห็นว่าเขาน่าจะมีประโยชน์ก็เลยเลี้ยงไว้นะครับ อยู่ ใต้ร่มนะครับ ร่มดูร่มรื่นดีนะครับ นี่ออกมาอย่างนี้จะดูเห็นไหมฮะ <laughs> เป็นป่าเล็กๆนะครับ รอบๆของกวักมรกตเป็นความสุขนะครับของคนรักต้นไม้นะครับผม ก็ต้องขอบคุณป้าเล็กที่ให้ ต้นไม้มงคลมานะครับ และนี่คือรวยไม่เลิกนะครับนอกจากรวยล้นฟ้าแล้วป้าเล็กก็ยังให้รวยไม่เลิกมาด้วยนะครับซึ่งมีลักษณะเหมือนรวยล้นฟ้านะลายด่างๆคล้ายๆกันแต่ว่าผมยังไม่มีเวลา เดี๋ยวจะต้องหาเวลาแล้วก็หากระถางมาย้ายให้เขาแล้วนะครับสำหรับรวยไม่เลิกนะครับเริ่มจะคับกระถางแล้ว ขอบคุณป้าเล็กนะครับพี่สาวนะครับ ที่ทำช่อง YouTube เหมือนกันนะ มาป้าเล็ก Channel นะครับขอบคุณจากใจเลยนะครับ รวยล้นฟ้าจริงหรือไม่นะครับ ผมบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีเหตุใดที่เป็นเรื่องบังเอิญนะครับเราจะร่ำรวยนะครับเราก็ต้องสร้างเหตุสร้างปัจจัยให้ถูกต้องนะครับแล้วเราจะรวยนะครับ อยากรวยก็ต้องทำมาหากินครับท่านผู้ชมทำมาหากินนะครับ ประหยัดนะครับแล้วก็ออมแล้วก็เก็บนะครับสักวันหนึ่งเราก็จะร่ำรวยมีเงินทองนะครับหรือเราจะปลูกขายนะครับปลูกจำหน่ายนะครับขยายพันธุ์นั่นก็คือจะได้เงินได้ทองมาแน่นอนนะครับถ้าเกิดเราปลูกไม้มงคลแล้วเราไม่ทำมาหากินเนี่ย เราจะได้เงินมาจากที่ไหนนะครับ เราก็ต้องสร้างเหตุนะครับให้ถูกต้องนะครับผมอย่างที่พระพุทธองค์สอนไว้นะครับว่าการสร้างเหตุที่ถูกต้องนั้นก็คือ1นะครับ มีทานทานคือการให้นะครับเหมือนป้าเล็กนะครับได้ให้ไม้มงคลมานะครับต้องขอบคุณจากใจนะครับ ทานคือการให้นะครับ ศีลนะครับศีลพระพุทธองค์ชี้ไปที่ศีล5ข้อนะครับถ้าศีล5ข้อบริบูรณ์ได้นะครับ ประเสริฐแล้วนะครับฆราวาสอย่างเรานะครับ มีศีล5ข้อนะครับ ทานศีลนะครับผม สุตะสุตะคือการฟังนะครับฟังอะไรฟังธรรม ธรรมของพระพุทธองค์ ต้องเป็นธรรมของพระพุทธองค์นะครับ ก็จะมีไว้ในพระไตรปิฎกนะครับมาเหมือนพระอาจารย์นะครับที่เจ๊เอ๋ฟังอยู่นะครับก็ จะนำคำในพระไตรปิฎกเนี่ยมาเทศสอนนะครับ ใครที่ได้ยินได้ฟังนั้นก็คือไม่ใช่เหตุบังเอิญเพราะว่า เราได้มาฟังแล้วเราได้สร้างเหตุอย่างถูกต้องนะครับ ทานศีลสุตะจาคะ จาคะก็คือการให้นะครับ จาคะ คือการให้ให้โดยไม่หวังผลด้วยนะครับท่านผู้ชมให้ด้วยไม่หวังผลตอบแทนนะครับขอบคุณมากๆเลยเนี่ยป้าเล็กมี สิ่งดีๆมาให้นะครับผมก็ขอให้ป้าเล็ก สมปรารถนานะครับป้าเล็กถ้าได้เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ขอให้ป้าเล็กสมปรารถนานะครับมีโชคมีลาภนะครับเงินไหลนองทองไหลมาป้าเล็กก็ทำของขายนะครับอร่อยนะครับผมก็อุดหนุนป้าเล็กด้วยนะผมก็กินนะครับขนมโมจิใช่ไหมครับโมจินะครับอร่อยมากๆเลยนะครับเป็นเหมือนขนมเปี๊ยะเนี่ยนะครับผมขนมเปี๊ยะขายถูกมากเลยครับท่านผู้ชม35 บาทเองนะครับอร่อยมากๆนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับผม ภาวนาครับผมภาวนา ทานศีลสุตะจาคะปัญญา ปัญญาก็คือภาวนานั่นเองนะครับผมเพราะว่าเมื่อเราภาวนาเนี่ยพระพุทธองค์บอกว่า จะเกิดปัญญา มีปัญหาอะไรเราก็จะแก้ไขได้นะครับผม5ข้อนี้ถ้าบริบูรณ์นะครับจะเป็นเหตุแห่งความสมปรารถนา แล้วก็ทำทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ทำทั้งหมดทั้งมวลพระพุทธองค์สรุปไปเลยอยู่ที่ข้อเดียว คือการภาวนานะครับถ้าเราภาวนาได้ทุกอย่างคือสมปรารถนาแน่นอนนะ เพราะว่าในขณะที่เรานั่งภาวนาอยู่เนี่ยเพศพรหมจรรย์จะเกิดขึ้นกับเรานะครับเพศพรหมจรรย์เนี่ยจะเกิดขึ้นกับเรา หนึ่งในขณะที่เรานั่งสมาธิภาวนาเนี่ย ศีล5ข้อเราจะบริบูรณ์นะครับข้อ1เนี่ยก็คือเราไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพราะว่าเรานั่งภาวนาอยู่นะครับผมเราไม่ได้ไปลักทรัพย์ ไม่ได้ไปประพฤติผิดในกามนะครับไม่ได้ไปพูดจาโกหกส่อเสียด อะไรใครแล้วก็ไม่ได้ดื่มสุรายาเมานะครับศีล5ข้อเราก็เลย บริบูรณ์แบบ อัตโนมัติเลยในขณะที่เรานั่งภาวนาอยู่นะครับ ก็จึงเป็นเหตุ ที่ให้มาซึ่งได้ทั้งกุศลได้ทั้งอานิสงส์มาก ผู้ใดที่ ปฏิบัติภาวนาเมื่อทำการค้าขายก็จะได้กำไรตามที่ปรารถนาผู้ใดที่ภาวนานะครับภาวนาเกินกว่าเวลาที่เราเนี่ย กำหนดไว้ก็แสดงว่าเวลาเราไปค้าขายเนี่ยจะได้กำไรเกินกว่าที่ปรารถนาซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงเพราะว่าผมก็ปฏิบัติภาวนาในช่วงโควิดเพราะว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อ เพื่อชาตินะครับผมก็จะมีรายได้จากไหนนะครับผมก็ทำกินทำขายแล้วก็ทำ YouTube ลงอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม ก็เลยทำให้มีรายได้นะครับจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคนเนี่ยช่วย เป็นผู้อุปการะคุณที่น่ารักมากๆเลยได้สั่งปลาแห้งของจ๊ะเอ๋เนี่ยไป รับประทานกันแล้วครับแล้วผมก็ได้มีรายได้จากการขายปลาแห้งปลาส้มของผมนี่แหละครับ ในช่วงโควิดนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยก็เป็นเหตุที่ให้เราได้มาเพราะว่าเหตุทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญดังนั้นการที่เรามีไม้มงคลเข้ามาเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันสอดคล้องนะครับมันเข้ามาพร้อมๆกันเลยครับป้าเล็กให้มารวยล้นฟ้านะครับแล้วก็ ว่านนกน้อยของผมก็ออกดอกพอดีเลยที่บ้านนะครับกำลังสวยออกดอกสวยด้วยนะครับที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนาะดอกสวยมากแล้วก็ได้รวยล้นฟ้านะครับเจ๊จะรวยล้นฟ้าคราวนี้หรือเปล่านะครับแสนวิวล้านวิวจะมาไหมนะครับก็ต้องติดตามรับชมให้กำลังใจจ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกับจ๊ะเอ๋ Channel ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ละครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย